Okay, slow down. Oh,
เออระวังดิเฮ้ยเฮ้ยมิลลี่ stop เออโอ้เนาะมิลลี่ stop อยู่ข้างหน้าเท้าเท้า เป็นไปเลาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยเม่นเลยห้อยยังเนี่ย เหมือนห้อยเม่นโอ้แม่น ห้อยกระต่ายกันเนี่ย นี่ น้องไปก็ไม่ ไปหน้าเลย โอ้ห้อยเม่นนะเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ย ไป ไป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  อือฮึ แม่นแม่นหนูว่าอย่างแรงท่านนี่เมื่อกี้ ไปไปไปมันนี้ละเบาแล้วนี่ไปโดนน้อยน้อยน่ะแรงนั่น ก็
แหละเนาะเมลีเนาะ ไปซะละ ซะละเมลีนะอู้พูนละพูนพูนพูน เห็นแต่กด มาย่างน้ำกันเด้ อย่างปลาสโน เอ็กซ์ไซส์ นอนได้บัดนี้นอนนะ เย็นเด้
สโนว์ไปเลย
เย็นสบายบ่นี่ฮะ เฮ้เย็นสบายบ่
เป็นเมื่อยกินสโนว์
เฮ้เฮ้เฮ้ you want treat?
มันจะไปออกทางนู้นไหนลงเลย มาทางนี้นี่จะลงละ เออทางนั้นก็ได้ เห็นห้อยสัตว์ยังก็จะไปน้ำมันก็หมอย ดึงไว้นะดึงดึงไว้ เอาเลย ดึง ก่อน เนี่ยเลย เสียงมัน
On the outside.
เห็นยังไงตัดน้อยก่อนได้แหละ เห็นกินห้อยมันแมงนั่นตัด
Hey, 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 honey, stay. Melly, stay.
เออ
Oh, good girl, good girl, good exercise. Yeah, you happy? Honey, you happy? Go, Papa, go, go, go. Melly, come this way, honey. Go, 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 go. Go, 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 go. Yeah. นอนแล้ววะ <laughs> แล่นหลายนี่ แล่นหลายกับเมื่อยแหละ แล่นหลายกับเมื่อยแหละเนาะ นั่นน่ะงามแท้งามว่ะ ไม่รีบไปแล้วได้ป้าป้า
เมลี่หนีป้า
เออ เลาะเบิ่งเมลี่ก่อน Woohoo, come back เลย honey, go see. Happy? You happy? You happy? Yeah. Yeah. Oh, you tired now. Wow. Yeah, sit down there. Wait for grandma, okay? Okay. Okay, sit. Okay, okay. Okay. Okay, one,
ไปแล้วแม่
two, three, go! Go, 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 go. Oh. ຊອກຫາມາຄັນໄປຊະ. Yeah.
เห็นไหม Stay, Millie, stay, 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 stay. Stop, okay. บ่ต้องไล่เด้อ บ่ต้องไล่เด้อ เออ ป้าดู ป้าดู งามได้งามว่าเนาะ เธอมันมีฮอยเม่นฮอยหยังตัด มันเห็นโลดแล้วนี่ ไปซื้อนี่อะ มีเด้ ทางนี้ มี โอ้ ไปทางนั้นก็ได้ มีเด้ไปไหนละ มีเด้ ระวังหลงทางนะ ไปไหนละเฮ้ย ไหน ระวังตกหนองนะ เออ เบิดกลับทางนี้ก็ได้นี่ ทางใหญ่เขานี่ เพิ่นฮู้ว่ามีหนองทางหน้าเด้ ระวังได้ มันได้แข็งได้ เดี๋ยวได้ผมตกเลย มีอะไรเข้ามา อย่าละ นอนพุ่นเลย นอนพุ่นเลย โอ้ย มิลลี่ โอ้ย กินเลย ไปไหนล่ะห้อง ไกล ไกล <laughs> โอ้นะเว้ย
You happy? You happy? Yeah. No, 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 no.
No ทางนี้ฮะ Come on, go ไปละยังไง
Wow. Come on, come on.
ไปไปไป Sit แล้วเหรอ Sit, yeah, sit, wait, okay, yeah กันมาไว้ก่อน Sit, sit, don't move, okay, sit, sit ไปละไปไปเลยไปเลย Sit, sit ไม่เลย sit, wait for papa ไปละไปละแม่
Two, three, go.
No โอ้ย no เดี๋ยวไล่ไป มันจะไปกัดเม่นกันอย่างเม่นปัก ดังเลย นี่เถอะห้อยเม่นนะ ไล่ไล่เข้าไปข้างในนะเข้าไปละเข้าไปในเข้าไปใน ถ่ายเป็นจุด ไล่มันไล่ไปนะ เห็นไหมนี่ ได้แล้วได้แล้ว สาบกิน ผมเป็นสโนว์ไปเลย สีมัน <laughs> Love you, love you เพิ่นบ่เคยกิน Come on นี่อันนี้เห็นยังบ่นี่ฮะ Sit, sit ตัวไปไกลคน
ไกลๆมันอย่าง
เดี๋ยวไปคุบใส่เม่นอย่างเม่นปักเอาเลย
โอเค
ไปเดี๋ยวไปนั่นน่ะโอ้ <laughs>
Sit down, sit.
Sit, sit.
Sit, sit, sit.
Sit, sit.
อยากกินสโนว์
Yeah, sit, yeah. <laughs> มันหนาว
Girl อยากนั่งแล้วเนาะผาสโนว์เนาะ
มิลลีมิลลีไปเลยไปเมื่อยละทุกคน ว่านะ อย่าละมันจะกินกินมันจะเมื่อยพอแล้วมันจะเมื่อยมันกิน เออว่า เอาให้หน่อยเดี๋ยว นี่วะมันขึ้นอยู่ โอเค
เพิ่นมาเซวันศุกร์เพิ่นว่าศุกร์หนาว
มีนั่งกินนะ
กินสโนว์เลยนะ
นั่นเออมันให้เป็นแบบ
โอ้ยมันเปื้อน
เป็น ละละกินลายข้าวย่าง กินลายย่างไก่ได้ ไปไปโกนะอยากอีกโกละพละกุยนะไปโก ข้างทางเนาะ เกือบอย่างหิมะเลยเฉพาะเนี่ย เราท่าก่อนเราท่าก่อนป้าเมื่อยแล้วนะ เฮ้ย ลูกกันนี่ ไปละ นั่นเอาสอดเข้ามา อย่าเข้าป่าเขาดู เพิ่นสาบกินอย่างสาบกินอย่างเพิ่นมาเข้าไปนั่นน่ะ ปล่อยเพิ่นกัน เพิ่นสาบกิน ผมเข้าใจเพิ่น เอามาขึ้นมาให้นี่พอละไป go.
โอ้
Sit, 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 yeah, good girl.
เอาเสือกมัดก่อน
Good girl. Good girl. Sit, sit, okay.
โอเค sit แหงนอนซะเพิ่นให้นอนเย็นเลย Good girl. Sit down ดิ
โอ้
ไป
ปาด
แห้งเนาะ บ่ได้เอาเสือกตัวเล็กมาใส่ ใช่ล่ะ
Yeah. One,
ถ่ายรูปเลย
one, two, three. Come on, ready? Come on. Okay, sorry. Yeah, she nice, she nice. Oh, come on. <laughs> That's okay, yeah. จ้ะ <laughs> โอ้ ดีแต่หมดเลย ไป นอนดีเลยเห็นคน โอ้ เห็นไหม โอ้ ดึง
มาเดี๋ยวเพิ่นก็เจ็บเลย
เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันแห้งเนาะ ใช่ ใช่ ให้รักเนี่ย ซื้อดิ ซื้อ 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 จ้ะ โอ้ ป้าเมื่อย ตกเมื่อยนี่ เพิ่นมักนะเนาะ ไกลไกลอย่างไกลไกล โอเค one, two, three, go. มาดิ โอเค โอ้ ปาด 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 ปาด
ต้องได้ซอย
ปาดโธ่